สวัสดีครับวันนี้ผมจะให้วิดีโอการฝึกอบรม โอ้ จะจัดการกับปัญหาไฟฟ้าช็อตได้อย่างไร ผมคิดว่าถึงวิศวกรดูแลระบบส่วนใหญ่เมื่อคุณติดตั้งระหว่างอินเวอร์เตอร์และโรงงาน เมื่อคุณ เชื่อมต่อกับ คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าฐานจากโต๊ะเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่ บางครั้งก็มีพื้นที่ว่างใช่ไหม หรือบางครั้งมีปัญหากับแบตเตอรี่ลิเธียม ซึ่งทำให้มีการป้องกัน อี เอ็ม เอส ภายในแบตเตอรี่ ดังนั้นบางครั้งคุณอาจเห็นเช่นในของเราคุณอาจเห็น S C P ผมเข้าใจ S B C P S B นั่นหมายถึงการป้องกันวงจรลัด ทำไม ทำไมถึงมีสต็อกและ S C P แล้วเราจะหลีกเลี่ยงมันได้อย่างไร วันนี้ฉันจะให้วิดีโอการฝึกอบรมกับคุณ โอเค คุณเห็นว่าเรามีแบตเตอรี่ลิเธียม นี่คือแบตเตอรี่ลิเธียมขอบคุณ เราต่อเบรกเกอร์และฟิวส์เรียบร้อยแล้ว และเรามีอินเวอร์เตอร์ความถี่สูง ตอนนี้เรายังมี busbar นี่คือระบบทดสอบ เรามี busbar สำหรับคนงานหลายคอนอ นี่คือข้อเท็จจริง อินเวอร์เตอร์คืออะไร แตกต่างอย่างไร ตอนนี้เราสามารถทดสอบได้ ถ้าเราใช้ ถ้าใช้ตัวนี้ แล้วก็ เมื่อเราสัมผัสขั้วบวกและขั้วลบ คุณจะเห็นไฟแดงนั่นหมายความว่านี่คือการลัดวงจร โอเค จากนั้น คุณจะเห็นที่นี่ นี่คือขั้วบวกแต่ที่นี่คือขั้วลบที่เชื่อมต่อกับขั้วบวกของแบตเตอรี่จริง ๆ แล้วเป็นขั้วลบ ดังนั้นเราจะทดสอบทั้งสองนี้ นั่นหมายความว่าขั้วบวกและขั้วลบติดลัดวงจรทำไมถึงลัดวงจร เพราะในความถี่ของไฟฟ้ามีขนาดใหญ่ คุณสมบัติของวงจรคือเมื่อไม่มีพลังงานจะไม่มีการไหลของกระแสในวงจร พวกเขาลัดวงจร แต่เมื่อชาร์จความจุแล้ว มันจะไม่เกิดการลัดวงจร มันถูกปิด มันปิดอยู่ตอนนี้เราสามารถทดสอบได้ ฉันจะ ฉันจะเปิด แบตเตอรี่ลิเธียมของเรา ดังนั้นตอนนี้คุณเห็นแล้วว่าแบตเตอรี่ลิเธียมเปิดอยู่ ฉันจะเปิดเบรกเกอร์ อันนี้คือเบรกเกอร์บวกและลบ ฉันกำลังเปิดรีเลย์ สำหรับลบเรามีรีเลย์เพิ่มเติม ตอนนี้ฉันจะเปิดมันเพื่อให้คุณให้ความสนใจดูมิเตอร์กระแสและแรงดันไฟฟ้าของระบบ ตอนนี้ฉันจะลองใช้รีเลย์นี้ ดังนั้นคุณจะเห็นว่ามีการไหลที่ใหญ่และตอนนี้แรงดันไฟฟ้าต่ำ แล้วให้ฉันตรวจสอบ คุณสามารถตรวจสอบแบตเตอรี่ บี เอ็ม เอส บี เอ็ม เอส ตอนนี้ส่งสัญญาณเตือน คุณสามารถเห็นที่นี่ ฉันจะโชว์ให้คุณที่นี่ คุณสามารถดูเตือนของ บี เอ็ม เอส ได้ตอนนี้เราสามารถตรวจสอบสถานะ บี เอ็ม เอส SCP คือการป้องกันการลัดวงจร จากนั้นเราตรวจสอบบันทึก มี SCP CP ทั้งหมด สี่สิบสอง ครั้ง ทำไมโรงงานของเราจึงช่วยเกี่ยวกับการลัดวงจรได้ ด้วยกระแสไฟฟ้าขนาดใหญ่และการลัดวงจร ดังนั้น บี เอ็ม เอส ของแบตเตอรี่ลิเธียม มันทดสอบเหมือนขั้วบวกและขั้วลบ นั่นคือการป้องกัน แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร ดังนั้นตอนนี้เราสามารถทำแบบนี้ได้ เราปิดที่นี่ เราทดสอบอีกครั้ง ดังนั้นตอนนี้มันถูกต้องขั้วลบถูกปิดและล็อกกับแบตเตอรี่ ดูตอนนี้กับ บี เอ็ม เอส คุณจะเห็นว่าไม่มีการเตือนและข้อมูลของ บี เอ็ม เอส อยู่ในสถานะ ไอ ดี แอล อี Idle แปลว่าสถานการณ์นี้ข้อมูลดีมากไม่มีปัญหา ดังนั้น เราจะเชื่อมแบตเตอรี่ลิเธียมกับความถี่ไฟฟ้าได้อย่างไรโดยไม่มี ไม่มีเสียงเตือนหรือไม่มีประกายไฟ ดังนั้นเราสามารถเห็นที่นี่ ในกลางสายเคเบิลลบ ฉันทำวงจรเสริมฉันเรียกว่าสิ่งนี้คือการปล่อย วงจรปล่อยอันนี้อันนี้มีความต้านทานความต้านทาน ดังนั้นแบบนี้